ธนาคารออมสินเปิดลงทะเบียนสินเชื่อเงินให้กู้ยืมโครงการใหม่ ปล่อยกู้ง่ายขึ้น ยืมได้สูงสุดคนละ ห้าแสน บาท รายละเอียดโครงการสามารถฟังในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ธนาคารออมสินช่วยเพิ่มเม็ดเงินให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ผ่านการปล่อยสินเชื่อเพื่อธุรกิจการท่องเที่ยวขนาดเล็ก วงเงิน ห้าแสน บาทต่อราย ใช้เพียงบุคคลค้ำประกัน อัตราดอกเบี้ย สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คงที่ ห้า ปี สำหรับคนที่สนใจสามารถลงทะเบียนในการขอสินเชื่อได้ที่เว็บไซต์ของทางธนาคารออมสิน หรือติดต่อที่ธนาคารออมสินได้ทุกสาขาทั่วประเทศตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นายวิทัย รัตนากร ผู้อำนวยการธนาคารออมสินได้เปิดเผยว่า จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ณ ปัจจุบัน ได้ส่งผลกระทบเป็นอย่างมากต่อภาคธุรกิจ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ซึ่งไม่เพียงแค่ธุรกิจการโรงแรมหรือที่พักเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงกิจการอื่นๆด้วยที่ดำเนินการพึ่งพาการท่องเที่ยว เช่น ร้านอาหาร เครื่องดื่ม ร้านจำหน่ายสินค้า ธุรกิจสปา นวดแผนไทย ธุรกิจการเดินทางและขนส่งเป็นต้น โดยผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เหล่านี้จำนวนมากขาดกระแสเงินทุนหมุนเวียนเพื่อใช้ประคับประคองธุรกิจในช่วงวิกฤตจากการแพร่ระบาดในครั้งนี้ โครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำของทางธนาคารออมสินจะช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ในภาคการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นความตั้งใจของทางธนาคารออมสินที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี โดยการให้สินเชื่อสำหรับใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินธุรกิจ หรือเสริมสภาพคล่อง วงเงินกู้สูงสุดรายละ ห้าแสน บาท ให้กู้เป็นระยะเวลา ห้า ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ ห้า ปี เท่ากับ สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และปลอดชำระเงินต้นในปีแรก โดยผู้ที่มีสิทธิ์กู้เป็นเพียงบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล ใช้บุคคลเป็นหลักประกันในการกู้ ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกัน ทั้งนี้ทางธนาคารได้ผ่อนปลนเกณฑ์ในการพิจารณาโดยดูรายละเอียดในอดีตของกิจการเป็นหลัก เนื่องจากทางธนาคารทราบดีว่าปัจจุบันกิจการต้องขาดรายได้ เพราะได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สำหรับคนที่สนใจสามารถลงทะเบียนขอสินเชื่อโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ ผ่านทางเว็บไซต์ของทางธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เพื่อให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับ หรือติดต่อโดยตรงได้ที่สำนักงานสินเชื่อของทางธนาคารออมสิน ซึ่งมีทั้งหมด แปดสิบสอง แห่งทั่วประเทศ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ทั้งนี้สามารถกดลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ และค้นหาสถานที่ตั้งสำนักงานสินเชื่อในแต่ละจังหวัดได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอ หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับโครงการเยียวยาจากทางรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่ง โครงการเราชนะ โครงการม สามสิบสาม เรารักกัน รวมไปถึงโครงการเราผูกพันและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอย่างไร เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อรอรับข้อมูลข่าวสารดีๆ และอัปเดตข้อมูลก่อนใครให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ